ลูกดอก ลูกดอก
ว่าไงบรูโน่
คือฉันเช่าแบบว่าฉันจองที่จะไปดูบ้านอะ ไปกับฉันหน่อยได้ไหม
ฮะ จะซื้อบ้านเหรอ
ใช่
เออ
บ้านพักตากอากาศ
อ๋อตกใจนึกว่าจะไม่อยากอยู่กับฉันแล้วละ โหนึกว่าจะย้ายหนีขึ้นไปไกลจากฉัน
เหนื่อยลูกดอก
อืมแอบดีใจ
ซะที่ไหน
ไปไปไป
ไปกัน นายสังเกตไหมวันนี้มีอะไรผิดแปลกไปในตัวฉัน
มัน ใส่กระโปรงเหรอ
ไม่ใช่ ใส่สีชมพูอะดิ
เออเหรอ ไม่ซื้อคอนโดอยู่
เอ้า
อ๋ออ๋อ ฮะทำไมเธอไม่ซื้อคอนโด
อ๋อ คน
ซื้อบ้านเลยเหรอ
ใช่ไง
ลืมไปเธอบ้านรวยนะ
อ๋อ ก็แบบให้มันอยู่ใกล้ๆบ้านหน่อยอ่ะ
อืม แล้วมันแพงไหมเนี่ย
โอ้โห ก็ประมาณ 9,000 น่ะ
อืม
เขาบอกว่าบ้านถูกแต่ว่าราคาสูงนะ แต่ว่าบ้านดี
อืม โอ้
ว้าย
โอ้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 
สวัสดีค่ะ คุณบรูโน่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่นัดมาดูบ้านใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ ถ้างั้นเชิญเข้าไปชมบ้านได้เลยนะคะ เชิญตามสบายเลยค่ะ
ไปกันลูกดอก
โหบ้านหลังนี้เหรอเนี่ย
โอ้ใช่แล้วล่ะ
โอ้นี่มันโลกสีชมพูเลยอะเนี่ย
ใช่ไงโอ้ตรงนี้เป็นมีเป็นดอกไม้ด้วย
อืม
โอ้
เฮ้ยเหมือนฉันเห็นข้างหน้าเหมือนมีน้ำพุด้วยนะ
โห
ใช่ป่ะ
ไหนไหนไหนโอ้นี่ไงคล้ายๆดินสอเลยอ่ะ
เนี่ย โอ้โห นี่ตกแต่งแบบพร้อมอยู่เลยนะเนี่ย
อืม ใช่ อันนี้เป็นโต๊ะกินข้าวสินะ
อืมเฮ้ยฉันเห็นเป็ดอ่ะเหมือนเห็นเป็ดด้านนอกอ่ะ
โน่นี่นี่นี่
โอ้โหอ๋อเฮ้ยโอ้โหลงเลยเหรอ้
สระว่ายนำ
อืม
โอ้โหเป็ดน่ารักอ่ะ
มัน ไม่ดี ลงคนเดียวก็เต็มแล้วเนี่ย
ก็นั่นน่ะสินะ
นะห้องครัวห้องครัวชมห้องครัวหน่อย
โอ้ อุปกรณ์ทุกอย่างเป็นสีชมพูอ่ะ
ใช่ อืม สวยมากเลย
นั่นน่ะสิ ลูกดอก เราขึ้นไปดูชั้นบนกันไหม
ไปสิ
ไปไปไป
อันนี้
เราขึ้นไปดูชั้นสองกันดีกว่า
เนี่ย
โอ้ลูกดอกอ่างใสมากเลย
อืมอยู่ห้องน้ำใหญ่โตอยู่นะ
โอ้นั่นนะสิ สิ่งล้างมือเป็นสีชมพูนะเนี่ย โอ้ดูดีดูดี แล้วก็ตรงนี้
นี่คืออะไรอะ
โหห้องนอนสวยมากเลยอะลูกดอก โอ้
เห็นบรรยากาศด้านนอกด้วย
โหบรรยากาศด้านนอกก็ดูสงบร่มรื่นนะเนี่ย ดูดีดูดี ฉันชอบนะเนี่ย
อืม
มาดูห้องอันนี้กันว้าวสวยมากเลย
เฮ้ยแต่ว่ามีสองห้องนอนน่ะแสดงว่าอีกห้องหนึ่งเป็นของฉันใช่ไหม
ใช่ที่ไหนเรา
อ้าว นึกว่าให้ฉันนอนอีกห้องหนึ่งไง
ก็ใช่แหละ ฉันนอนเตียงยักษ์นะ
อืม อ๋อ ดูท่าทางเธอจะชอบที่นี่นะเนี่ย
ใช่โหหมอนเป็นรูปหัวใจด้วยอ่ะ
อืม
งั้นฉันจะตัดสินใจซื้อแล้วล่ะ คุณเซลล์ขายบ้านคะ
ค่ะว่ายังไงบ้างคะคุณโบโน่ชอบไหมคะ
ชอบค่ะฉันขอซื้อนะคะ
อ๋อได้เลยค่ะถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันเอาสัญญาไปให้ทำที่บ้านนะคะ
โอเคค่ะ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากนะคะ
โอ้โหซื้อง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ไง
แม่คนรวยมันเป็นอย่างนี้นี่เอง อืมว่าแต่ฉันหิวแล้วอะ
โอเคลูกดอกงั้นไปกินข้าว
โอเค ว่าแต่ร้านเขาจะเปิดไหมนะ
นั่นน่ะสินะเขาจะเปิดหรือยังนะฉันไม่รู้เลยอ่ะ
อืม
ชืบ วันนี้นายจะอยากกินอะไร
ฉันอยากกินข้าวทงคัตสึอะ
โอ้โห นายเนี่ยอยากกิน ของแบบนี้อีกแล้วนะ
ก็มันอร่อยอ่ะ
หรอมันอร่อยขนาดนั้นเลยเชียว
ใช่ ใช่
ไปกันเลยลูกดอก
ถึงแล้ว
ว่า
ออฟฟิศ
แย่แล้วลูกดอกทำไงดี
เอ้าวันนี้ร้านปิดเหรอเนี่ยไปกินร้านอื่นก็ได้
ไปไปไป
ไปกินร้านประจำของเราดีกว่า
นั่นน่ะสินะ
ร้านของร้านประจำอ่ะเปิด24 ชั่วโมงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เปิดตั้งแต่เช้าเลย
ร้าน
เออ
ร้านเมื่อกี้นะจะกินทีไรนะปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิด
ใช่ใช่ใช่ไม่ค่อยดีเลย
ไม่เข้าใจ ใช่ นี่
กินพิซซ่าดีกว่า
อืม อร่อยนะสิ
ใช่ร้านนี้อร่อยมากเลยร้านไหนก็สู้ร้านนี้ไม่ได้ลูกดอก
ฉันเลยอดกินทงคัตสึเลยเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไปกินเค้กแทนเนี่ย
เป็นยังไงล่ะลูกดอก ยำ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 
ว่าแต่เธอจะซื้อบ้านจริงเหรอ
ใช่ฉันซื้อแล้วแหละ
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมาเซ็นสัญญา
เธอนี่รวยมากเลยนะเนี่ย
นายคิดว่าฉันรวยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่สิ ซื้อให้ฉันสักหลังได้ไหม
ก็ได้นะ ไว้คราวหน้านะลูกดอก
โอ้จริงนะ
จริง
โอ้ไม่หรอกฉันล้อเล่นฉันว่าฉันอยู่กับเธอดีอะ
โอเค งั้นนายอยู่บ้านเก่าๆของนายไปแล้วกันนะ
ไม่สิบ้านสีชมพูไงมีห้องนอนอีกอันหนึ่งอีกห้องหนึ่งอ่ะ
อ๋อโอเค ฉันอิ่มแล้วว่าลูกดอกไปกัน
อืม ไปกัน
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์
กด Subscribe ด้วยนะ
บายบา
บ๊ายบาย
ย